ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลย
สวัสดีครับทุกคน ฌาปนสถานเผาศพสัตว์มาแล้วครับ มาดูกันสิครับ วันนี้จัดงานประชุมเพลิงให้กับ เปิดฝาโลงครับ ศพนายตะขาบยักษ์นะครับ ตัวมันใหญ่มากๆ เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกระวังสัตว์มีพิษกันด้วยนะครับ เราพร้อมนำร่างนายตะขาบยักษ์ไปประชุมเพลิงกันครับ ปิดฝาโลงครับ เราพร้อมในการเคลื่อนขบวนไปยังเมรุกันครับทุกคน พร้อมเคลื่อนขบวนรถกันเลยครับ เราใช้รถกระบะสีน้ำเงินส่งสู่สุคติในการนำร่างนายตะขาบยักษ์นะครับ เรามีคณะแตรวงนำขบวนทุกงานศพสัตว์ครับทุกคน ระยะทางจากบ้านไปยังเมรุ 1 กิโลเมตรครับ ตอนนี้เหลืออีก 200 เมตรครับ ขบวนรถเคลื่อนมาถึงสถานที่ในการจัดงานประชุมเพลิงแล้ว ชื่อว่า วชิระสุภัสศักดารามครับ และนี่คือสถานที่ในการประชุมเพลิงนะครับทุกคน สวยงามมากๆ เลยครับ ลำดับต่อไป เจ้าหน้าที่เตรียมราชรถพญานาคในการเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ พร้อมแล้ว ขอเชิญเจ้าหน้าที่ยกโลงศพนายตะขาบขึ้นราชรถพญานาคได้ครับ ลำดับพิธีต่อไป การเวียนรอบเมรุสามรอบ ขอเชิญทุกคนผู้ชมทุกท่าน เวียนรอบเมรุสามรอบครับ
การเวียนศพรอบเมรุสามรอบ จะต้องเวียนซ้าย ต่างกับงานมงคลครับ ถ้าเราเวียนขวาเรียกว่าทักษิณาวัตรครับ การเวียนศพสามรอบ เป็นการเวียนเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ตาย และเป็นปริศนาธรรมเกี่ยวกับพระไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตานะครับ หรือเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในสามภพ คือ โลก นรก และสวรรค์ครับทุกคน
เราเวียนรอบเมรุครบสามรอบแล้วครับ นำราชรถพญานาคจอดบริเวณหน้าประตูทางเข้างานครับ ต่อไปเราช่วยกันยกโลงศพนายตะขาบตั้งในเมรุพิธี เพื่อเตรียมการในพิธีการทอดผ้าบังสุกุลกันในลำดับต่อไปครับ ตอนนี้เรานำโลงศพตั้งบนเมรุพิธีเรียบร้อยครับ เราไปรีวิวสถานที่กันก่อนนะครับ
เมื่อเดินเข้ามาด้านหน้าทางเข้า จะพบกับกำแพงปูนสีขาว ประดับดอกไม้ และรูปปั้นสิงห์ทั้งสองด้านครับ เราเดินเข้าไปด้านใน ทางด้านขวาคือศาลาธรรมสังเวชของพระสงฆ์ ด้านหน้าคือเณรบวชหน้าไฟ เพื่ออุทิศบุญเพื่อสัตว์ครับ พระสงฆ์สี่รูปมาถึงและขึ้นนั่งบนอาสนะแล้วนะครับ เรามีศาสนพิธีกรนำสวดมนต์และทำพิธีทางสงฆ์ครับ ทางเจ้าภาพถวายน้ำแร่อย่างดี และน้ำอัดลมถวายพระสงฆ์เรียบร้อยถึงสี่รูปครับ
เณรบวชหน้าไฟไว้อาลัยเพื่อสัตว์วันนี้ได้แก่
คนที่ 1 เด็กชายนันทวัน เครือเพ็ง คนที่ 2 เด็กชายจินนัท นงไว คนที่ 3 เด็กชายสกร ทิพย์สันเทีย
ต่อไปด้านซ้าย ศาลามรณานุสติสำหรับประธานและแขกมาร่วมงานนะครับ เรามีเก้าอี้ที่นั่งพร้อมสำหรับแขกมาร่วมงานนะครับ ตรงนี้คือศาลาแจกของชำร่วยและดอกไม้จันทน์นะครับ สามารถรับได้ทั้งสองด้านนะครับ เทียน ธูป ตะเกียง รูปหน้าศพสัตว์ รูปหน้าศพนายตะขาบยักษ์ หลับไม่ตื่น มรณะ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ด้านซ้ายมียอดสีน้ำตาลอ่อน กำแพงปูนสีขาว ช้างโลหะจิ๋ว รูปปั้นสิงห์ บันไดทางขึ้นไปสู่เมรุพิธีนะครับ ทางด้านขวามียอดสีน้ำตาลอ่อน กำแพงปูนสีขาว ช้างโลหะจิ๋ว รูปปั้นสิงห์เช่นกันครับ พานทองภูษาโยง แท่นทองตั้งโลงศพ ดอกไม้ประดับด้านบนโลงศพ นี่คือเมรุพิธีเพื่อใช้ในการทอดผ้าบังสุกุล ลำโพงเครื่องขยายเสียง ยอดสีเขียว พวงหรีดไว้อาลัย ดอกไม้สิงห์ปูน ด้านขวาด้วยเช่นกันนะครับ เมรุประชุมเพลิงศพวันนี้ คือเมรุเชิงตะกอนแบบกองฟอนโบราณ เชื้อเพลิงเราใช้ฟืนไม้ราดด้วยน้ำมันก๊าซนะครับ ด้านหลังประดับดอกไม้และยอดสีฟ้าและสีแดง ประดับให้สวยงามครับ และนี่คือการรีวิวสถานที่ในการประชุมเพลิงในคลิปนี้นะครับทุกคน
การมอบพวงหรีดดอกไม้ไว้อาลัยเพื่อสัตว์ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายนันทวัน เครือเพ็ง คนที่ 2 เด็กชายสกร ทิพย์สันเทีย คนที่ 3 นายอนุพงษ์ ยินดีราบ คนที่ 4 เด็กชายนนพัฒน์ อุ่นเสมอ คนที่ 5 เด็กชายทองภูมิ จันทิพย์
ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนธูปของประธานในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 เด็กชายนันทวัน เครือเพ็ง คนที่ 2 เด็กชายจินนัท นงไว คนที่ 3 นายสุภโชค พรหมแดง
ขอเชิญจุดเทียนธูปพร้อมกันนะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับ ลำดับต่อไป การทอดผ้าบังสุกุลของ FC จะมีใครบ้าง ชมรายชื่อได้เลยนะครับทุกคน
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 1 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายนันทวัน เครือเพ็ง คนที่ 2 เด็กชายจินนัท นงไว คนที่ 3 น้องนิวตัน คนที่ 4 เด็กชายนันทวุฒิ สุรินทร์ คนที่ 5 นายอนุพงษ์ ยินดีลาภ
ทอดผ้าบังสุกุลครับ พระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 2 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 น้องศิรภพ ประพฤติดี คนที่ 2 น้องภัทรพล นวลจันทร์ คนที่ 3 เด็กชายภูริพัฒน์ แสงทอง คนที่ 4 ร้านเจ๊เล้ง คนที่ 5 เด็กชายก้องภพ กลิ่นแม
ทอดผ้าบังสุกุลครับ พระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 3 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 น้องเฟส คนที่ 2 เด็กชายแสนศักดา แสนจันทร์ คนที่ 3 เด็กชายชนาทิพย์ รับสมัคร คนที่ 4 น้องเนรัต คนที่ 5 น้องไอติม
ทอดผ้าบังสุกุลครับ พระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 4 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 นายภูวดล ทินัน คนที่ 2 สัปเหร่อหัว คนที่ 3 เด็กชายพนัสจันทร์ จันหอม คนที่ 4 เด็กชายชยานนท์ แสงโพ คนที่ 5 เด็กชายณัฐพงษ์ ประมวล
ทอดผ้าบังสุกุลครับ พระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุล ของประธานในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 เด็กชายประวัติ พลพิลา คนที่ 2 เด็กชายชินดนัย จันริสิ คนที่ 3 เด็กชายทองภูมิ จันทิพย์ คนที่ 4 สัปเหร่อยูโร
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพสัตว์ครับทุกคน
ตอนนี้นะครับ ประธานก็ได้ทำการล้างน้ำมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำโลงศพตะขาบยักษ์ขึ้นไปตั้งบนเมรุเชิงตะกอนแบบกองฟอนโบราณนะครับ ผู้วางดอกไม้จันทน์ในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 ดร.อธิวัฒน์ อินพระราม คนที่ 2 เด็กชายแทนกาย สุขเปรม
ลำดับต่อไปเป็นการประชุมเพลิงจริง ประธานในการจุดไฟในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 น้องเลโอโมบาย คนที่ 2 เด็กชายจินนัท นงไว คนที่ 3 สัปเหร่อกัส
Cuti, cutaṃ, arahaṃ cuti. ขอส่งดวงวิญญาณนายตะขาบยักษ์ จงไปสู่สุคติขึ้นสู่สวรรค์ครับ เมรุเชิงตะกอนแบบกองฟอน คือรูปแบบการปลงศพแบบดั้งเดิมของไทยและลาว ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ก่อนการใช้เตาเผาศพสมัยใหม่ ลักษณะสำคัญคือการก่อกองฟอนหรือกองฟืน ลักษณะเมรุเป็นฐานสำหรับเผาศพกลางแจ้ง โดยมีพิธีกรรมและความเชื่อเฉพาะในท้องถิ่น เรามีกลอนไว้อาลัยนายตะขาบยักษ์มาฝากทุกคนครับ วันนี้ถึงคราวสิ้นลมหายใจ เงียบสงบจากโรคที่หวั่นไหวเกินจะหา ขอให้ดวงวิญญาณตะขาบยักษ์ล่องสู่ฟ้า วางซากลำตัวลงบนดินคืนสู่วัฏฏะแห่งไพรวัน ขอให้เจ้าภาพอย่างสงบในผืนดิน สิ้นความดิ้นรนของสัญชาตญาณอันเกรียงไกร ขอบคุณที่เคยร่วมโลกด้วยกันเงียบงันและยิ่งใหญ่ หลับให้สบายเถิดตะขาบยักษ์ ผู้เคยครอบครองป่าไพร ตอนนี้การประชุมเพลิงด้วยเมรุเชิงตะกอนแบบกองฟอน ไฟกำลังไหม้โลงศพของตะขาบยักษ์ให้เป็นเถ้าถ่าน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ ก็ไม่สามารถหลีกพ้นความตายได้ จงหมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว เพื่อนำบุญกุศลไปใช้ในภพภูมิหน้านะครับ วันพรุ่งนี้เราจะมีการเก็บเถ้ากระดูกของนายตะขาบยักษ์นะครับ ใครสนใจอยากมีส่วนร่วมในงานประชุมเพลิงในคลิปต่อไป สามารถพิมพ์ชื่อและนามสกุลในช่อง YouTube ใต้คลิปนี้ และระบุด้วยว่าจะทำหน้าที่อะไรในการประชุมเพลิง หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
มีวิดีโอใหม่ๆ ให้ติดตามรับชมทางช่อง Krukook Artman นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ